ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผม ได้ดูแลในเรื่องของการ ดำเนินการเพื่อที่จะติดตั้งโป๊ะคอนกรีต นะครับคอนกรีตเสริมเหล็กชั่วคราวที่บริเวณท่าเรือเย็นฤดีหมู่ที่ห้าตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งตอนนี้จากสะพานที่ ตอนนี้จมลงไปในน้ำนะครับเราใช้ลอกดึงขึ้นมา แล้วก็สอดโป๊ะชั่วคราวที่ ท่านนายกสมชายทัชชังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ด นะครับให้ใช้ตัวที่บ้านก่อนนะครับที่บ้านของน้องสาวของท่าน นะครับแล้วก็ลากมาจากทางด้านหมู่ที่สามทางด้านทิศใต้โน้นนะครับลากมาอยู่ที่หมู่ที่ห้านี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน จากการที่โป๊ะตัวเดิมเนี่ยนะครับ จมน้ำลงไปนะครับเมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมาแล้วก็ประสบความเดือดร้อนในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะสไลด์ตัวโป๊ะเนี่ยออกมาที่ปลายสะพาน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพอจัดตำแหน่งให้เข้าที่ได้ตรงแล้วเนี่ยก็จะทำการ ผูกยึด นะครับโดยใช้เชือกป่านมารีลาเส้นใหญ่ ผูกทางด้านข้างทั้งสองข้างนะครับเพื่อยึดกับเสา ที่เราปักไว้ใช้มานานแล้วนะครับโป๊ะตัวนี้ใช้ประมาณ ที่จมลงนะครับโป๊ะตัวที่จมลงเนี่ยเป็นโป๊ะขนาดสามเมตรครึ่งคูณห้าเมตรนะครับแล้วก็ใช้มาประมาณน่าจะเกือบเกือบสามสิบปีแล้ว